ช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังมี plan จะซื้อคอมพิวเตอร์ดีๆ ในราคาที่เป็นมิตรนะคะ บอกเลยขอเตือนตรงนี้ว่าอย่าค่ะทุกคนอย่าเพิ่งซื้อเด็ดขาดเพราะในวันนี้นะคะแบมมีดีลพิเศษสุดคุ้มพร้อมกับ trick สุดเด็ดนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถสอยคอมพิวเตอร์นะคะ ได้ในราคาลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนคุ้มมากมากมากนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องไปเดินงาน Expo ให้เมื่อยตุ้มอีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วไปค่ะ คือโหลดแอป Lazada ยืนหนึ่งไว้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานออนไลน์ Computer Expo นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ บอกเลยว่ามีร้านค้าแล้วก็แบรนด์ดังๆเนี่ยมาลดจุใจถึงแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ Lazada เขาก็ยังมีแจกคูปองค่ะ ลดเพิ่มอีก สี่ร้อย บาท ถ้าทุกคนคิดว่าสิ่งนี้คือคุ้มแล้วนะคะ บอกเลยว่าแบมมี trick เด็ดกว่านั้นค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนเกิดของ Lazada ครบรอบ เก้า ปีนะคะ เขาก็เลย launching แคมเปญออกมาเป็น Surprise Birthday Sale นะคะ แบมก็จะแนะนำทุกคนอย่างนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เนี่ย add to cart ไว้ก่อน และหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่มีแคมเปญ Surprise Birthday Sale นะคะ เราก็ค่อยจ่ายเงินเพราะว่าเขาจะมีแบบส่วนลดดีลพิเศษคูปองมา on top เพิ่มอีกบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ไม่ต้องไปเดินงาน Expo ให้เสียเวลาค่ะ แล้วก็มีร้านค้ามาร่วมรายการเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Advice Online Official Shop Top Computer Speed Gaming เจ ไอ บี Computer Group ไอ ที City ASUS นะคะ ไม่ต้องไปแบบต่อคิวเสียเวลาฝ่ารถติดกลัวติดโควิดนะคะ งานนี้คือแบบจำลองมหกรรมคอมพิวเตอร์ออนไลน์มาไว้ในแอป Lazada แล้วค่ะ มากันที่ร้านแรกนะคะกับร้าน Advice Online กับโน้ตบุ๊ก Acer Nitro เอ เอ็น ห้า หนึ่ง ห้า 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 สอง เอช คิว ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า Black นะคะ ที่มากับราคาพิเศษอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอะทุกคน และอีกตัวหนึ่งนะคะกับโน้ตบุ๊กจาก เอ็ม เอส ไอ รุ่น จี เอฟ หกสิบห้า Thin สิบ เอส ดี อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ที เอช Black นะคะ ที่มาในราคาพิเศษเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่อุปกรณ์เสริมกันบ้างนะคะ กับร้าน ไอ ที City ใน ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ที่เป็น เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะคะ มาในราคา สามพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ต่อมานะคะกับร้าน Speed Gaming เป็นจอมอนิเตอร์แบรนด์ เอ โอ ซี นะคะ ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะทุกคนมาในราคาเพียง สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาดีไม่ไหวทุกคน และอย่างที่แบมบอกทุกคนไปนะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนเกิดครบรอบ เก้า ปีของ Lazada Lazada ก็เลย launching แคมเปญออกมานะคะ เป็น Lazada Surprise Birthday Sale ซึ่งเขาได้ขนขบวนสินค้ากันมาอย่างคับคั่งเลยนะคะ ลดจัดหนักหลายต่อ ส่งฟรีทั่วไทยวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ ยังไม่หมดค่ะทุกคนอ่ะแบมบอกแล้วว่าคุ้มจริงเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะคะ Lazada เขา launch แคมเปญออกมาเป็น Crazy Brand Mega Offer นะคะ ซึ่งจะจัดหนักจัดเต็มแค่ สอง ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสองเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนจดไว้ในมือถือเลย แบมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จดไว้ เพราะว่าจะไม่พลาดความคุ้มนี้เด็ดขาด ยังมีอีกค่ะทุกคนยังไม่หมดใช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี้นะคะ สั่งซื้อของผ่าน LazMall เนาะก็จะได้ cashback คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห Lazada จัดเต็มจริงๆใน Birthday Sale ของเขานะคะ ยังไม่หมดค่ะทุกคน เพราะเขายังมี Lazada Bonus นะคะทุกคนก็คือเขาจะแจกรางวัลถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองส่งฟรีคูปองจากร้านค้านะคะ บอกเลยว่าลดกัน หก ต่อขนาดนี้ ไม่ควรพลาดทุกคน หลายคนนะคะอาจจะงงว่าแบบเฮ้ย หก ต่อมาจากไหน ที่แบมพูดลำดับไปเมื่อกี้มีไม่ครบ หก ต่อนะคะ คืองี้ค่ะทุกคน หก ต่อมาจาก Lazada Surprise Birthday Sale นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแบมจะมาบอกว่า เอ้ย หก ต่อมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ต่อที่ หนึ่ง นะคะ ก็คือคูปองส่วนลดจาก Lazada ต่อที่ สอง คูปองส่วนลดจากร้านค้าแล้วก็แบรนด์ดังค่ะ ต่อที่ สาม โค้ดส่วนลดจากแบงค์และ partner ต่อที่ สี่ คูปองส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ต่อที่ ห้า ค่ะทุกคน LazMall Cashback รับเงินคืนนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อช็อปสินค้าใน LazMall และต่อที่ หก ค่ะทุกคนคือ Lazada Bonus แจกโบนัสลดหลายต่อใช้ลดเพิ่มจากทุกส่วนลดที่มีนะคะ แล้วก็ใช้ลดทีเดียวได้หลายร้านและหลายสินค้าที่ร่วมรายการอีกด้วย วิธีสังเกตง่ายๆนะคะทุกคน เวลาทุกคนเข้าไปในร้านค้า Lazada เขาจะมีแบบแถบคาดม่วงอยู่ อันนั้นก็คือร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ สามารถสั่งซื้อจากร้านนั้นได้เลยค่ะ คุ้มมาก อย่าลืมนะคะทุกคนงานออนไลน์ Computer Expo ค่ะ ให้ทุกคนเนี่ย add to cart ไว้เนาะวันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก และหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ ที่ Lazada มีแคมเปญ Surprise Birthday Sale เนี่ย ก็สามารถ on top เพิ่มเข้าไปได้อีกบอกเลยว่าแบบคุ้ม ลดกันจุกๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแบมก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นที่ set calendar ไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากดูคลิปนี้แล้วทุกคนต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กด ใช่ค่ะ ใช่กดแชร์นะคะ แล้วพบกับแบมได้ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย